สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มาพูดเรื่อง เอ ไอ กันบ้างนะ ChatGPT หรือว่า Gemini นะครับ ใช้กับการขาย B2B ช่วยปิดการขายช่วยขจัดข้อโต้แย้ง ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับการขายเลยก็ว่าได้แบบจับมือทำนะครับ เอ ไอ วันนี้ผมเชื่อว่าไม่มีใครไม่เคยใช้นะ แต่ลึกๆแล้วก็รู้สึกว่าหลายคนก็ไม่ได้คล่องกับการใช้ เอ ไอ ขนาดนั้นครับ เลยอยากจะเข้าเรื่องกันเลยนะ ผมมีตัวจอแล้ววันนี้อยากจะปฏิบัติลงมือทำจับมือทำไปพร้อมๆกัน ทุกท่านจะได้เข้าใจอย่างครบถ้วนครับว่า เอ ไอ จะทำให้งานขายของเรามันสบายขึ้นยังไงนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยลองดูที่หน้าจอนะครับ ตามที่ผมโผล่ขึ้นมา เอาที่ตัวเองชอบนะครับ เอ ไอ มันก็มีสองค่ายเนี่ยนะที่สามารถใช้ฟรีแล้วก็ อาจจะมีเสียเงินนิดหน่อยนะครับ ถ้าเราใช้บ่อยขึ้น ตัวที่ดังที่สุดก็จะเป็นตัว ChatGPT นะอย่างที่ผมล็อกอินเข้ามาเนี่ย อันนี้ก็เริ่มที่จะเสียเงินแล้วนะครับ เขาเรียกว่าเป็นโทเค็นนะ แต่ว่าไอ้เรื่องเสียตังอะไรเอาไว้ก่อน หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ หรือว่าซ้ายมือเนี่ย Gemini นะครับ Gemini ก็จะเป็นตัวของ Google Gemini ก็มีจุดเด่นคือสามารถดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ เพราะว่า Google เนี่ยเขาเป็นเจ้าพ่อเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ส่วนของการใช้งานเนี่ยแค่ล็อกอินเนี่ยมันก็แทบจะฟรีอยู่แล้วนะครับ ทีนี้จะเห็นว่าเรื่องของการขายกับ เอ ไอ นะ ผมขอเริ่มที่ Gemini แล้วกันนะ ค่อนข้างคล่องตัวนี้นะครับ อย่างแรกเนี่ยเราต้องมาดูว่าเราอยากให้ เอ ไอ มันช่วยอะไรก่อนนะครับ เราก็จะสามารถ ทำให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยเราณตรงนั้นนะครับ อย่างเช่นเรา อยากจะช่วยเขียนอีเมลอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้ง่ายสุดนะครับ ช่วย ช่วยออกแบบ e สคริปต์อีเมลอย่างเงี้ย เกี่ยวกับการแนะนำสินค้า สมมติว่าเราขายเลยดิ สินค้าเป็น Solar Roof นะครับ แบบ B2B เนี่ย เราก็ brief ให้มันไป brief ให้ เอ ไอ ไป ข้อดีคือลดค่าใช้ ลดค่าไฟนะครับ ดูแลรักษาง่าย นะครับ มีผลงานอ่ะ บีฟให้อีก มีผลงานกับโรงงานอุตสาหกรรม หลายแห่งอย่างเงี้ย นะ อันนี้มันก็จะ สอน เอ ไอ แล้วว่าเนี่ยเราจะเขียนอีเมลแนะนำตัวเกี่ยวกับบริษัทนะครับ ซึ่งเราต้องบอกจุดประสงค์หน่อย จุดประสงค์ คือต้องการให้ลูกค้าอ่านอีเมลเกิดความสนใจ สนใจและตอบรับนัดเรา คือ B2B อ่ะเวลาส่งเมลไปอ่ะมันไม่ใช่ว่าโอ้โห คือว้าวๆลูกค้าสนใจตอบกลับทำนัดเราไม่ใช่นะครับ เราจะต้องเขียนให้มันรู้สึกว่าอ่านแล้วมันโดนอ่ะ รู้สึกว่าลูกค้าเนี่ยจะเขาเรียก reply mail กลับมานะครับ อันนี้เราก็ลอง enter ดูนะ ดูนะครับว่า เอ ไอ เนี่ยถ้าเราบีบไปแค่นี้นะครับ จะเห็นว่า เอ ไอ เนี่ยช่วยเราคิดละ เนี่ยเรียน สมมติผู้ติดต่อเนาะเรียนคุณต้น ผมแพนนะครับ เป็น sales executive ของบริษัทอ่านะ ผมเข้าใจดีว่าการควบคุมต้นทุนพลังงานเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับธุรกิจปัจจุบัน โดยเฉพาะภาคโรงงานอุตสาหกรรมที่ใช้ไฟมาก บริษัทของผม อันนี้ก็ใส่ไป เป็นผู้นำด้านการติด solar roof แบบ B2B ซึ่งมีประสบการณ์ยาวนาน เรามุ่งมั่นที่จะให้ โรงงานลดค่าใช้จ่ายอย่างคุ้มค่านะครับทำไมต้องเป็น solar roof ของเรา จะเห็นว่าเนี่ยครับ เอ ไอ ทำเป็น bullet มาให้ด้วยนะครับ ลดค่าไฟอย่างเห็นผล ดูแลรักษาง่าย ประสบการณ์ความเชี่ยวชาญ บริการครบวงจร หากสนใจเรียนรู้เพิ่มเติม กรุณาขอให้เราเข้าไปสำรวจพื้นที่ได้ไหมครับ โปรดตอบกับอีเมลนี้หรือโทรหาเราที่เบอร์เพื่อกำหนดเวลานัดหมาย อันนี้ก็มีเห็นไหมมันก็คือเป็นสคริปต์ที่โอเคนะ อาจจะยาวสำหรับผมก็ถือว่ายาวแต่ว่าอยากให้ดูว่ามันก็ตัดได้นะครับ หลาย ๆ ส่วนแล้วก็ส่วนที่มันน่าสนใจเนี่ยคือตัว bullet พวกนี้มันทำให้เกิดความดึงดูดนะครับ สามารถอ่านอีเมลแล้วเข้าใจได้ง่ายเนี่ยแล้วที่สำคัญมันเป็นภาษาไทยได้ด้วย หรือว่าเราจะเปลี่ยนภาษาแล้วก็เนี่ย ภาษาอังกฤษ ดูนะครับ เอ ไอ เนี่ยเห็นไหมฮะทำสคริปต์เป็นภาษาอังกฤษได้ด้วย แค่เราพิมพ์ไปว่าภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะให้มันดู professional เนาะเพราะว่า B2B เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแบบใช้อีเมลในการส่งหากันนะครับ ดูโปรขึ้นมาทันที ดูฉลาดขึ้นมาทันที ถ้าเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเห็นไหมฮะมันง่ายกว่าการใช้ Google Translate แบบเป็นล้านเท่าอ่ะผมว่านะ อันนี้ก็คือหนึ่งเรื่องครับ คือเรื่องอย่างอีเมลนะ หรือว่าอย่างที่สองเนี่ยเราอยากให้ ตัว เอ ไอ สอนสคริปต์ cold call นะครับ สคริปต์อ่ะ cold call หาลูกค้าจัดซื้อ ขายอะไรเดียขายวัสดุ เกี่ยวกับ เคมีภัณฑ์อ่ะอันนี้เป็น B2B นะ ให้กับโรงงาน อุตสาหกรรมนะครับ อยากได้สคริปต์ ที่คมและโทรได้ ลูกค้าสนใจ เห็นนะ ดูนะ ดูนะว่าคิดสคริปต์ cold call ได้ไหมนะครับ สคริปต์ cold call นะครับ อ่า ดูนะครับ มาแล้ว เนี่ย เอ ไอ ก็จะบอกว่าจะเน้นความคมชัดดึงดูดลูกค้าอุตสาหกรรม สคริปต์ สวัสดีครับ ผมแพนจากบริษัท เอ บี ซี ครับ ขอเรียนสายคุณถ้ามีชื่อนะ หรือว่าถ้าไม่มีชื่อเราก็บอกขอเรียนฝ่ายจัดซื้อได้ไหมครับ เนี่ย ถ้าจัดซื้อเขาตอบกลับมาเนี่ย ก็สวัสดีครับ ผมเองครับ ไม่ทราบว่าสะดวกคุยสักครู่ไหมครับ อ่า ถ้าลูกค้าสะดวกใช่ไหม ขอบคุณครับ คุณเนี่ย ผมโทรมาแนะนำบริษัทนะครับ ซึ่งผมขายพวกผลิตภัณฑ์เคมีภัณฑ์คุณภาพสูงนะครับ เข้าใจว่าโรงงานของคุณลูกค้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับคุณภาพนะครับ เรามีประสบการณ์ในการจัดหาเคมีภัณฑ์อย่างที่ตอบโจทย์อย่างยาวนาน อันนี้ยาว ต้องบอกว่า เอ ไอ สคริปต์เนี่ยยาวเกินไปนะ ขี้เกียจจะฟังเหมือนกันนะครับ ก็ทำไงครับ มันยาวมากใช่ไหม ขอสคริปต์ อ่า ดูนะ เราต้องสอน เอ ไอ นะ คือ เอ ไอ อ่ะมันเอาไว้ใช้ ช่วยงานได้ แต่มันไม่ได้ว่า โอ้โห ก๊อปไปทั้งดุ้นนะครับ ขอสคริปต์ที่สั้นกว่านี้ คมกว่านี้ อ่ะ เห็นไหมฮะ สวัสดีครับ ผมแพน อันนี้ฝ่ายจัดซื้อใช่ไหมครับ ผมจากบริษัท เอ บี ซี นะครับ อ่ะ ผมเป็นผู้จัดจำหน่ายเคมีภัณฑ์เกรดเกรดพรีเมียมให้กับโรงงานครับ เน้นคุณภาพตรงต่อเวลา แล้วก็ราคาที่แข่งขันได้ เออ ผมชอบอันนี้ว่ะ ราคาที่แข่งขันได้ มันทำให้จัดซื้อรู้สึกว่าแบบ คืออยากฟังอะว่าราคาเนี้ยไหนมึงมึงขายถูกจริงเปล่านะครับ ผมอยากขอเวลา สิบห้า นาทีเพื่อแนะนำได้ไหมครับ แล้วก็อยากจะเข้าไปนัด เนี่ย อยากจะขอแค่ สิบห้า นาทีแวะเข้าไปโรงงานคุณลูกค้าขอนัดเข้าไปครับ เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวผมขออีเมลยืนยันด้วยนะครับ ยอดเยี่ยมเลยครับ เนี่ย จุดเด่นคือมันสั้นนะครับ สั้นและได้ใจความแล้วมันเร็วนะครับ ก็อันนี้ก็ได้อีกละเรื่องการคิดสคริปต์นะ อันนี้จะเห็นว่า เอ ไอ ช่วยคิดอะไรหลาย ๆ อย่างได้นะครับ หรือว่าสคริปต์คุยผ่าน LinkedIn อย่างเงี้ย อ่า เนี่ย กับลูกค้า C level อ่า ดูนะ แนะนำธุรกิจ ไอ ที Solution ที่ช่วย อ่ะ ดูนะ ทำเรื่อง อ่ะ อันนี้เอาย้ำล้ำๆนะ Digital Transformation อันนี้คือเราอยากจะดูว่า เอ ไอ ช่วยคิดคิดสคริปต์ LinkedIn อ่ะ สคริปต์ LinkedIn ก็คือว่าผมเคยสอนเรื่อง LinkedIn ไปเนาะ สมมุติว่าเราไปเจอพวกระดับผู้บริหาร อย่างเช่นเราไปเจอท่านหนึ่งในเนี้ยนะ ซึ่งแบบโอ้โหโปรไฟล์เขาแบบสุดสุดจัดมากเนี่ย เวลาคุยแน่นอนมันต้อง แล้วก็เป็นเพื่อนกันเนี่ย มันสามารถส่ง message ได้ใช่ไหม เราอยากจะให้คิดสคริปต์เทพๆนะครับ อ่ะดูนะว่าเขาคิดสคริปต์ยังไง จะเห็นว่าโอเคแบบมันเป็นสคริปต์พูดคุยตั้งแต่เรื่องเรื่องทักเห็นไหมฮะ เชื่อมต่อคือเรื่องทักนะครับ ต่อมาก็คือ rapport นะ rapport ก็คือทำให้มันกันเองอย่างเงี้ยทำให้มันได้ความสัมพันธ์ให้มันกันเองนะครับ เสนอคุณค่าแล้วก็ทำนัดซึ่งแบบมันยาวมากครับ เอาสั้นๆ <laughs> เอาสั้นๆ สาม paragraph paragraph ก็คือย่อหน้านะ ดูนะครับ สวัสดีครับ ผมแพนจากบริษัทตึ๊ดๆๆผมติดตามผลงานที่ที่บริษัท Citibank มาตลอดครับ รู้สึกประทับใจมากครับ ผมเชื่อว่าประสบการณ์ของผมในเรื่อง Digital Transformation จะเป็นประโยชน์มากเลยครับพี่ ที่บริษัทของผมเนี่ยทำเรื่อง Digital Transformation ให้บริษัทประสบความสำเร็จในเรื่องของการลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพครับ เลยอยากจะขอนัดคุณลูกค้าครับ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที อย่างเงี้ยคือมันก็จะได้สคริปต์ที่เป็นเหมือนสคริปต์แชทอะข้อดีก็คือมันจะเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนใช่ปะเราอยากให้มันเทพครับ ภาษาอังกฤษ เห็นไหมครับ เนี่ยมันก็ก๊อปวางเป็นภาษาอังกฤษได้ก็ปรับให้มันดูคมหน่อยนะครับ อย่าไปก๊อปปี้ทั้งดุ้นนะครับ เอาละ จะเห็นว่าเนี่ยได้ทั้งสคริปต์โคคอได้ทั้งสคริปต์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ สคริปต์แชทก็ได้นะ อันนี้ช่วยเรื่องโคคอได้แล้วนะครับ ทีนี้เรื่องของการขจัดข้อโต้แย้งนะ เรามาดูก่อน สิบ อ่ะเราก็ถาม เอ ไอ สิ สิบ ข้อโต้แย้ง ยอดนิยม ธุรกิจ B2B Enterprise เลยอะ มีอะไรบ้างพร้อมวิธีขจัด อ่าเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเฮ้ย มันจะมีเรื่องหนึ่งงบประมาณเนี่ยนะอันนี้ก็จริงครับงบประมาณจำกัดถ้าลูกค้าถามแบบนี้นะครับ เนี่ยเราก็เสนอเรื่อง อาร์ โอ ไอ Return of Investment เนี่ยคลิปที่ผ่านมาก็เคยสอนก็คือแบบคืนทุนเมื่อไหร่นะในระยะยาวนะครับหรือว่าสามารถเน้นเรื่องผ่อนชำระได้นะครับหรือว่าจ่ายเป็นงวดๆก็ได้นะครับหรือว่าต้องไปเน้นเรื่องคุณค่านะก็คือ option feature มันให้อะไรลูกค้าได้เยอะอย่างเงี้ยครับ ลูกค้าบอกว่าพอใจอยู่แล้วครับไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรกับ ที่จะต้องซื้อใหม่อ่ะแสดงว่าเขาใช้คู่แข่งและ happy เห็นไหมครับก็มีวิธีขจัด ไม่มีเวลานะครับไม่แน่ใจว่า solution เราจะทำงานได้จริงเนี่ยผลลัพธ์กรณีศึกษา case study ต่างๆทดสอบ จะต้องขอความเห็นจากผู้บริหารหลายท่านอันนี้ก็ต้องขอเข้าไปนัดเห็นไหมครับ เรื่องความปลอดภัยข้อมูลน่ะก็ต้องเน้นมาตรการความปลอดภัย ไม่อยากผูกมัดในระยะยาวอ่ะสัญญาก็สามารถยืดหยุ่นระยะสั้นได้ ไม่มีความเชี่ยวชาญการใช้ solution กังวลเรื่องการบูรณาการปัจจุบันไม่เห็นความแตกต่างจากคู่แข่งเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้ตัวนักขายเนี่ยเห็นไหม ถ้าคุณเป็นเด็กแค่เด็กจบใหม่นะคุณสามารถเทพได้เลยก็คือการแบบดูเรื่องของข้อโต้แย้งอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ดูวิธีการแก้ไขปัญหานะครับหรือว่า อย่างเช่นอ่ะ วิธีการ สร้างความสัมพันธ์ กับลูกค้า ในกลุ่มราชการ เมื่อ เจอหน้าหรือทำกิจกรรม ทำยังไงให้สนิทสนม เป็นกันเองมากขึ้นอันเนี้ย ในกรณีที่เราเป็นเด็กจบใหม่ อ่ะเห็นไหม เราดูว่าเนี่ยถ้าไปเจอลูกค้าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เราอยากจะจะจะสนิทสนมเนี่ยเราอยากจะให้เขาเคารพเราทำยังไงนะครับ ก็แบบราชการด้วยนะครับเนี่ยก็แต่งตัวให้ดีพูดจาสุภาพตรงต่อเวลากระตือรือร้นตั้งใจฟังแสดงความเห็นอย่างสร้างสรรค์มีอะไรก็ช่วยเหลือนะครับจดจำชื่อตำแหน่งอันนี้ดีมากเนี่ยจดจำชื่อและตำแหน่งนะครับสนทนาเรื่องสัพเพเหระทั่วไปข่าวสารบ้านเมืองฟุตบอลอย่างเงี้ยกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับเรียนรู้วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยก็ดูว่าโอเคหน่วยงานราชการเนี่ยองค์กรเขาเป็นยังไงนะครับเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆสร้างเครือข่ายประชุมใช้สื่อออนไลน์อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ดีไงที่แบบได้เขาเรียกว่าเคล็ดลับนะครับเรียกว่าเป็นเกร็ดเรียกว่าเป็นวิธีการปฏิบัติตัวที่ยอดเยี่ยมนะสำหรับการสร้างความสัมพันธ์นะครับหรือว่าเรื่องของ การนำเสนอ อ่ะ จะทำอย่างไรอย่างเงี้ย อ่ะสมมติต่อรองเจรจานะต่อรองเจรจา สามารถให้ส่วนลดลูกค้าได้เต็มที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ดูนะครับมีกำไรอยู่ที่ หนึ่งแสนนะสมมตินะ บาท ถ้าลดกว่านี้ จะไม่สามารถ มีกำไรแล้ว ควรจะ ลดราคายังไง แล้วพูดยังไง ตอนนี้มีกำไร อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะดูนะ อันนี้เป็นแบบซับซ้อนขึ้นมา มีการคำนวณต่อรองเจรจาขึ้นมาแล้วนะครับ ดูว่า เอ ไอ มันช่วยเราไหม การต่อรองเจรจา มันบอกให้เราเข้าใจสถานการณ์นะครับ กลยุทธ์ต่อรองคำพูดอ่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ลดลดให้ไม่ได้ไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าบริษัทเรา อันนี้มันก็คือแบบ ถ้ายังไม่อยากจะลดนะครับ เน้นคุณค่า หรือว่าเสนอทางเลือกเสนอ option นะครับ สถานการณ์เห็นไหม ลูกค้าบอกขอเป็นลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม เนี่ยเราก็จะมีคำยืนยันเห็นไหมก็คือแบบสคริปต์มันคิดมาให้แล้ว โอ้เข้าใจเลยครับคุณลูกค้า แต่ถ้าลดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณภาพ service หรือว่าตัวสินค้าเนี่ยอาจจะได้น้อยลงนะครับ ถ้าผมลดอย่างนี้ไหมครับ ผมถ้าจาก สิบห้า เนี่ยผมลด สิบ แต่ว่าผมให้เป็นบริการเสริมเพิ่มเติมเพื่อให้พี่ได้รับประโยชน์เพิ่มขึ้นนะครับพี่ หรือว่าต้นทุนเราสูงขึ้นครับ ถ้าลดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำไรก็อันนี้ก็ดีนะ อันนี้ถือว่าพูดตรงๆนะ ถ้าลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอาจจะส่งผลต่อกำไรของผมเลยครับพี่ แต่อย่างนี้ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเพิ่ม volume ซื้อเนี่ย ก็จะจะลดให้ครับเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ย มันก็เป็นวิธีต่อรองที่แบบอย่างน้อยเราก็ได้ผลประโยชน์นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเสียผลประโยชน์อย่างเดียวนะครับ หรือว่าเนี่ยครับ อ่ะ สิบ เทคนิค ปิดการขาย อันนี้พูดเรื่องปิดการขายบ้าง ตามสถานการณ์นะ ในการขาย B2B Enterprise อ่ะยากๆด้วย อ่ะดูดิว่า เอ ไอ ช่วยคิดเลย อ่ะเห็นไหมฮะ เน้นสรุปข้อตกลงอย่างเงี้ย เน้นก็คือแบบข้อตกลงชัดเจน ข้อเสนอทุกอย่างถูกต้องนะครับ ทางเลือกต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือ แบบว่าให้ option เนี่ย หรือว่าสร้างความเร่งด่วนก็คือมีส่วนลด มีจำนวนจำกัดนะ มีหลักฐาน มีรีวิว มีเรื่องของ portfolio นะครับ เรื่องข้อโต้แย้งให้เคลียร์ให้หมด เสนอ เสนอข้อเสนอพิเศษ หรือว่าเป็นพวกสร้างความสัมพันธ์นะครับ เช่นถ้าเราสนิทเนี่ยเราก็จะได้มากขึ้นนะครับ หรือว่าให้ทดลองใช้นะ ถ้าเกิดทดลองใช้เสร็จก็อย่างเงี้ยโปรแกรม สามสิบ วัน ทดลองใช้แล้วก็จ่ายเงินนะครับ หรือว่าแบบโอเคขอคำมั่น อ่ะดูซิว่ามันยังไง เอ่อถามตรงๆนี่เองนะครับ คุณพร้อมที่จะใช้งาน solution ของเราหรือยังครับคุณลูกค้า อืมนะ ก็อันนี้เอาไว้ถามตอนสาธิตเสร็จอะสาธิตเสร็จหรือว่าลูกค้าบอกว่าเนี่ยสนใจอย่างชัดเจนนะครับ คุยกันมาสักพักใหญ่ๆแล้ว ก็ดีครับ ถือว่าเป็น เรื่องปิดการขายก็ช่วยได้นะครับ เรื่องย้อนกลับไปนะว่าเราถาม เอ ไอ เรื่องอะไรบ้าง เรื่องต่อรองเจรจาเนี่ยให้มันช่วยคิดได้ เรื่องของการหาหาหรือสร้างความสัมพันธ์ก็ได้นะครับ เรื่องของการ ขจัดข้อโต้แย้งนะครับ การ present การตอบอีเมลก็ได้ โอ้โห ตอบอีเมลยิ่งง่ายเลยนะครับ อย่างเช่นนะ อีเมลเอาตัวอย่างอีกสักอันหนึ่งนะ อันนี้คือผมเอามาทำงานจริงนะครับ ทำงานจริงๆ แล้วก็แบบง่ายกับชีวิตมาก สมมติว่าอีเมลเนี่ยเป็นเอ่อเป็นอ่ะสมมติว่าลูกค้าเนี่ยลูกค้าผมเนาะก็คือเรามีการพูดคุยเนาะสมมติอันเนี้ยคือผมแบบแชร์เรื่องของหัวข้อสัมมนาของผมไปนะ ผมอยากจะให้ เอ ไอ นะครับ ช่วยคิดสคริปต์ อันนี้ทุกท่านนี้คือเทคนิคเทพนะ อยากจะให้ เอ ไอ ช่วยคิดสคริปต์ตามตามลูกค้าผ่านอีเมลนะ ผมก็พิมพ์ก๊อปวางเข้าไป อันนี้คือก๊อปจากเมื่อกี้นะ ช่วยคิดสคริปต์ตามงานลูกค้า เพราะหลังจากสรุปอีเมลนี้ไปลูกค้ายังเงียบอยู่ ภาษาอังกฤษ เออ ภาษาอังกฤษ ดูฮะ Dear คุณ I I hope this email find you well. I'm following up on previous email regarding to the proposed digital transformation training program. I understand that you likely busy, but I want to ensure you had received the summary of discussion confirmed. To recap, the training program include We are eager to proceed the next step. โอ้โห ผมบอกเลยครับ อันนี้มันสมัยผมอยู่เดลหรือทำงานกับพวกบริษัทอเมริกันเลยครับ เนี่ยมีparagraph มีเป็น bullet บอกเลยว่ามาตรฐานอีเมลสไตล์แบบ Gen X โคตรคลาสสิกนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยเห็นไหมว่า เอ ไอ แม่งช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นจริงๆนะครับ ก็ฝากกันไปครับ วันนี้ก็พอกล้อมแกล้มนะว่าเอา เอ ไอ มาช่วยเรื่องการขายมาช่วยให้งานขายของเราง่ายขึ้นเนี่ยก็เปิดให้ดูแบบทำสดๆเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับกูนี่แหละเซลล์ร้อยล้านเรื่องเดี๋ยวมาดูกันอีกครับ ว่าผมมีเทคนิคอะไรเทพๆนะครับ ติดตามได้ใหม่แล้วกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ